สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อันนี้ผมจะมาพูดกับ เกี่ยวกับ เข็มน้ำมันครับอยู่ในหน้าปัดของรถยนต์ครับที่ น้ำมัน หมดหรือไม่หมดแต่มันไม่ขึ้น เราไม่รู้ว่า โตในเสียนะครับ เราก็มาเช็คด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะสำหรับเกจน้ำมันที่ผมเอามาเนี่ยครับเพื่อตรวจเช็คให้ท่านผู้ชมรู้ว่าวิธีการเช็คว่ามัน เสียหรือ มันไม่เสียมันเป็นยังไง ก็มาดูด้วยกันครับ จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากครับทุกคนมาดูด้วยกันครับ ไปกันเลยนะครับ มาดูด้วยกันครับ วิธีเช็คนะครับ ก็มีเกจน้ำมันนะครับ อันนี้เฉพาะอยู่ในปั๊มติ๊กนะครับ อยู่ในถังน้ำมันนะครับที่เติมเข้ามาหรือว่าเติมเล็กเติมน้อยหรือว่าเติมเยอะเต็มถัง เราอาจจะไม่รู้ว่ามันเสียหรือว่าไม่เสียนะครับ เราตรวจเช็ค ด้วยกันนะครับ ก็ สำหรับ วิธีการวัดนะครับก็ มาดูด้วยกันนะครับสำหรับใช้ มิเตอร์เข็มนะครับ มาดูด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บวกนะครับก็ใส่นี่นะครับ ใส่สี นี้กาวก็ใส่สีเอาใส่สีดำนะครับ
Hello? Hello?
มาดูด้วยกันอีกครับก็มาดูนะครับ ต่อนะครับ สำหรับที่เราจะต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับ บวกก็ใส่สีน้ำตาลนะครับ ลบก็ใส่สีดำนะครับก็ประมาณนี้นะครับต่อนะครับอันนี้ก็มาดูด้วยกันนะครับสำหรับเกจที่น้ำมันหมดนะครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับสำหรับน้ำมันเต็มถังนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จำนะครับน้ำมันหมดนะครับมันจะค่อยๆลงแบบนี้นะครับ นี่ครับ น้ำมันเต็มนะครับ ขึ้นมานะครับ มันหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแบบนี้นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นนะครับ ถ่ายพร้อมกันนะครับขึ้น นี่นะครับ น้ำมันหมดนะครับ นี่ครับ ขึ้น มันหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะ ให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ สำหรับสารพัดการช่างนะครับ ช่างลินอินตีเน้อนะครับ ก็ฝากกับทุกๆคนครับ อันนี้นะครับ ใครก็มาดูคลิปนี้ก็เช็คด้วยตนเองได้นะครับ ก็ฝากครับ ก็ขอบคุณครับ